โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Attack on Titan 2 ใน part ที่ 7 กันแล้ว 7 หรือ 6 วะ <laughs> ลืมอีกแล้ว7 แล้วกันนะครับ รอบที่แล้วน่าจะ 6 นะครับ วันนี้ก็นะครับ หลังจากรอบที่แล้วได้เอเลนไอหนวดไอลุงหนวดมันจะฟังเอเลนพูดนะครับ แบบว่าฟังอามินพวกเอเลนนั่นแหละ พูดนะครับว่ามันเป็นยังไง ไม่ใช่ไอหนวดดิ ต้องบอกว่าลุงหัวโล้นเขามาช่วยทัน ไอ้นี่มันจะสั่งให้เรายิงอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดเข้า cutscene เลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลานั่นเองนะครับ ไปดูในเรื่องกันต่อเลย รอบที่แล้วพี่หนวดก็นะครับ จะยอมฟังเอเลนนะครับ
注文。
ฟังดังนี้
これよりトロストク奪還作戦について説明する。
ฉันจะอธิบาย ถึงการภารกิจที่จะเอาเขตทอสกลับคืนมา
まずエレン・イェーガー訓練兵を紹介しよう。
ก่อนอื่นฉันขอแนะนำเอเลนเจเกอร์
彼は
เขาได้ทำการทดลองแบบลับๆและสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเพื่อเปลี่ยนเป็นไททัน
我々が極秘に研究してきた巨人化生体実験の成功者である。
เป็นการทดลองใช่แหละ ลุงพูดให้เชื่อให้พวกนี้เชื่อหรือเปล่า
巨人と化した彼は
หลังจากที่เปลี่ยนเป็นไททันแล้ว
全門付近にある例の大岩を持ち上げ、
เขาจะไปยกหิน ขนาด
破壊された扉まで運び
ใหญ่ๆอ่ะอยู่หน้าทางเข้าแล้วก็เอาไปปิดไว้ที่รูที่ไททันทำลายเข้ามา
穴を塞ぐ。その間、彼を他の巨人から守ることが
หน้าที่ของนายก็คือ
諸君らの任務である。
ปกป้อง protect นะครับ ไททันเอเลนนั่นเองนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ไททันตัวอื่นเข้ามายุ่ง
嘘だ。
ที่พูดมาทั้งหมดนี้มันเรื่องอะไร อาวุธมนุษย์อะไรไม่เห็นรู้เรื่อง นี่คุณจะให้ผมมาตายอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ งั้นผมขอตัวไปดีกว่า ก็ไปกันให้หมด ไม่เชื่อใจกูเลย ไอ้พวกกบฏ พวกแกต้องโดนฉัน วิ่งเป็น
わしが命ずる。
บางระจันเลย ฟังฉัน
今この場から去る者の罪を
ใครอยากจะไปก็ไป
免除する。
จะไม่มีการลงโทษอะไรทั้งสิ้น ฮะ
巨人の恐怖に屈した者は
พวกไอ้ที่กลัวพวกไททันไม่มีสิทธิ์ที่จะมายืนอยู่ที่นี่
ここから去るがいい。そしてその巨人の恐ろしさを
คนที่ต้องการให้ครอบครัว
自分の親や兄弟、
พี่น้อง และก็คนที่เรารัก
愛する者に味わわせたい者も
ต้องมาเจอกับพวกไททัน
ここから去るがいい。
งั้นพวกแกก็ไปกันเลย นี่ลุงพูดดีๆมึงสำนึกบ้างไม่
それだけはダメだ。
มันไม่ใช่ครอบครัวของฉันแน่
家族だけは。
มันต้องไม่เป็นครอบครัวของฉันแน่ อะไรอย่างนี้ป่ะ
もしウォールローゼが破られれば、
ถ้ากำแพงโลเซ่ถูกพังลง
もはや人類は生き延びられん。
พวกมนุษย์ก็ไม่มีทางรอดอยู่แล้ว เราไม่เดินดิ
私もまだ怖いです。
ฉันก็กลัวนะ แต่ว่า
でも
พวกเราจะมาหนีตอนนี้ไม่ได้แล้ว
逃げるわけにはいきませんね。
ใช่
我々はこれより奥の壁で死んではならん。
พวกเราจะมาร่วมกันตายอยู่ในกำแพงนี้ เพียงเท่านั้น
どうかここで
ถ้าจะตายแล้วก็ ตายในนี้ซะ
死んでくれ。
ประมาณว่าตายแม่งในนี้แหละ นะ <laughs> ครับ อย่าไปตายข้างนอก
これよりトロストク奪還作戦を開始する。
มาพร้อม นะครับ ลุงมึงพูดอะไรอีกแล้วเนี่ย
僕たちは
กูรำคาญมากเลยลุง
街中の巨人をエレンから
に勝利する瞬間であろう。
มา เราไปที่ตรงนู้นกันครับ
それは
ซาชากำลังเรียกเรา
これまで人類が奪われてきたものに比べれば
ไปพูดยังไงเจอแล้วพี่ไททัน
小さなものかもしれん。しかしその一
แหมต้องจัดการไททันนะครับตอนนี้ระยะนี้แหละมึงเอ้ยจ้า มาอีก บอกเลยว่ามาอีกไหนอะ หมดยัง ไหนตาชา ตาชาอยู่ไหน แดนเป็นไรวะ เฮ้ยไททันช่วยกูที แดนแม่งโคตรตื่นตระหนก นายช่วยฉันไว้
すみません。これで任務に戻れます。
โอ้ยแดดมึงช่วยหุบปากที
さあタツ、急いで前線に向かいましょう。
โอเคจัดการไททันนะครับภารกิจตอนนี้น่าจะใช่ไปที่ตรงนั้นไปที่ธงเขียวนั้นก่อนเลยนะครับ ไป รอบนี้พยายามอย่าให้แก๊สหมดนะฮะรู้สึกว่าแก๊สผมหมดอย่างเร็วเลย พอเวลาใช้พวกท่าที่มันเป็นกล้องอ่ะอย่างหมดอย่างเร็วนี่ไง การมัน มาแล้วใส่ มาอย่างนี้ต้องฟันที่คอแล้วทำไมคนอื่นไม่จัดการบ้างวะ โอ้ยไอ้แต่กูเนี่ย โอ้ยไปไหนต่อวะ ก็มาที่ธงไม่ใช่เหรอเอานี่ไงครับ mission success เรียบร้อยนี่ครับ ต่อไปจัดการกับไททัน
ありがとうございます。
รอบๆนี้นะครับ มาตรงนี้รู้สึกว่าจะมีไททันอยู่ตรงขอบกำแพงอีกตัวหนึ่งครับ มาเอาเดินหนีพอกูมาแล้วเดินหนีเชียว มาไปเลยเพื่อนๆไปให้หมดเอ้ยมาตอนสุดท้ายกูปิดเองก็ได้เอาไม่เข้าว่ะต้องจากด้านหลังเราด้านหน้ามั้งเมื่อกี้ต้องหมุนก่อน
やります。
หมุนเลยไม่กดไม่กด โอ้ยดูท่ากระโดดจับครับพี่ท่าไม่เท่เท่าไหร่เลยนะพี่นะ
これである程度
จะกระโดดจับเหรอไม่ได้แดก
巨人の数を減らせたか。エレン、
ไม่ได้แดก
あとは頼んだよ。
เปลี่ยนก่อนครับเปลี่ยนดาบเติมแก๊สก่อน ตรงนั้นขอความช่วยเหลือเหรอ มันจะขอความช่วยเหลืออามิน หรือเปล่าอามินเขาเรียกว่าใช้สโมกสีแดงนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือหรือเปล่าเดี๋ยวไปดู
あの縁談、何が起こっているんだ。
มาไหนมาช่วยแล้วโอ้ยนั่นมันไททันวิปริต
一体起動装置が故障してんのか。
กำลังงุนงานงุนงานอยู่เลยเอาเวลามองหน้าไม่ชอบเลยว่ะมองหน้าไม่ชอบ
やばそうだ。
แหมมันมียิ้มเก๊กให้กล้องซะด้วย
今助けるぞ。
ตัวใหญ่ตัวนี้ต้องจัดการแม่ง อ๋อเอ้ยอุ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 ้ยเฮ้ยมันจับใครวะเนี่ยอย่าจับเพื่อนตูอย่าเพื่อนตูครับ อีกทีฮะอีกทีน่าจะล่วงอีกทีน่าจะล่วง สวย ตัวหนึ่งเล็งไปกูจัดการคนเดียวเลยหรือไงเนี่ย คนเดียวเลยคนอื่นมึงไม่ทำอะไรกันบ้างวะเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญทางการไททันเลยเนี่ยแก๊สจะหมดแล้วเนี่ยไปเลยเพื่อนใช้เพื่อนบ้างครับ แก๊สจะหมดว่ะเติมก่อน สุดท้ายเหลือกล่องหนึ่งครับ โอเคเปลี่ยนแม็กเรียบร้อย มารู้สึกว่าภารกิจนี้เราต้องพาเพื่อนไปที่จุดสีแดงนะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องเมื่อกี้ผมมุ่งหน้าไปที่ประตูก่อนลืมอีกแล้วต้องไปท่านจัดช่วยเพื่อนจัดการก่อนแม่งจัดการกันยากเหลือเกินบินกันอยู่ 4-5 ตัวจัดการไม่ได้ต้องให้กู มาคนเดียวก็ได้มามึงนี่ไงมาแล้วเขาเรียกว่ามาแล้วเก็บหมดนะฮะอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่นี่มองไม่เห็นเลยว่ะ ตัวนึงต้องบินวนไปที่คอแล้ววิ่งมาฟันสวยแก๊สจะหมดอีกแล้วเว้ยเติมก่อนเลย หมดยังวะ ไป แจนไปเลยทุกคนเร็ว ไททันมันโผล่มาอีกไททันแม่งเยอะมากเลยครับเข้ามาเต็มเลยในเมืองนี้ นี่ไงเจออีกแล้ว ต้องจัดการแม่งดีไหมเนี่ยจัดการมันหน่อยก็ดีเหมือนกันโอ้ยไม่ถึกเอ้ยแม่งถึกจังวะ ถึกจังวะตัวนี้ อีกทีแล้วกันอีกทีแล้วกัน อีกทีนึง3 ครั้งเลยเหรอโหเหลืออีกตัวหนึ่งครับ โอ้ยไออามินโดนแดด อามินโดนเพื่อนเร็วจัดการ ปิดเองก็ได้มาเล็งคอแล้วจังหวะนี้ กินเพื่อนกูเหรอจะกินเพื่อนกูเหรอ ไม่ได้นะ ไปครับถึงแล้วนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นเรียบร้อย mission success ครับ มาอุ้ยเอเลน
もうすぐ岩までの最短ルートだ。
ทางที่สั้นที่สุดที่จะไปหาหินก็มาทางนี้เลย
今見える限りでは巨人はいない。
ดูจากท่าทีแล้วไม่มีไททันอยู่เลย ข้างล่างนี่เหรอ
ここだ、
ต้องให้เอเลนครับ
行くぞ。
เร็วไปกันเลย โดดโดดไอ้ต้องโชว์ความเท่หน่อยแล้วเอเลนตามมาด้วยมิกาซาครับโอ้โหโอ้โห มันเร็วอย่างว่าตอนกูเล่นไม่เห็นเร็วขนาดนี้แล้ว เอ้ย เอเลน เอเลนต้องไปแปลงร่าง โอ้โหอย่างเทพเลยว่ะ นี่ไงหินเมื่อกี้นี่ไงกระถาอัญเชิญ มาแล้ว อย่างเท่บินเล็กใช้กระถาอัญเชิญด้วยนะอ้าว <laughs> อะไรวะ เกือบจะเท่แล้วเอเลนอีกนิดเดียวเอง มาแล้ว โคตรเท่ เฮ้ยเอเลน รู้สึกตัวปะวะ
人間の比率で考えれば
หินนั้นมันเป็น
あの岩を持ち上げられるとは思えないけど、
ไปไม่ได้เลยที่จะถูกยกด้วยคนธรรมดา
きっとエレンには
แต่ว่า
私たちを導く強い力がある。
เอเลนมีพลังที่จะสามารถนำทางพวกเราได้ อ้าวหันหน้ามาเจอมิกาสะเอเลน ต่อยเมียโอ้โห เอเลนจำไม่ได้ว่ะ
作戦失敗だ。
mission พลาดไปได้
分かってたよ。
ฉันคิดว่าอยู่แล้ว
秘密兵器なんか存在しないって。
มันไม่มีอาวุธลับอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ
失敗
พวกเรา
したのか。
พลาดอย่างนั้นเหรอ เอาแล้วไปไหนแล้วอามินเดี๋ยวก่อนสิอามิน โอ้
エレン、ミカサ、
อามินเป็นอะไรขึ้นมาอีกแล้วครับ
一体何が。
ไปฝั่งไหนก่อนดีวะไปนี่ก่อนแล้วกันครับใกล้ดี มาใกล้ๆเอ้ยเฮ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 ้ยตกน้ำตกน้ำ ก็มันดิ่งลงเองอ่ะ มันมีวิธีให้มันเสยขึ้นมาวะไปนี่ไงนี่ไงใกล้ๆเลยแม่งตัวเบลเลอร์จัดการมาเลย
やります。
ฉันไปทีหลังเองแต่มาทีเดียวทีเดียวจบไอ้ไง
誰か。
มาทีเดียวจบ โอเคตรงนี้ไปตรงนู้นต่อครับช่วยไลเนอร์ป่ะน่ะ วู้ฮู้ โอ้ภารกิจมาสองที่เลยว่ะ
ありがとう。ここからは君たちを援護するよ。
โอเคแต่ไปหาไลเนอร์ก่อนครับช่วยก่อนช่วยเพื่อนก่อน มันอาจจะเป็นคนแบบว่าขี้เก๊กไปหน่อยแต่ก็นะครับช่วยมัน แล้วจะถึงแล้ว มาทีเดียวแป๊บเดียวจบแน่ผมบอกเลย เรามันพระเอกอยู่เลยครับ มา อ๋ออยู่นี่เองอย่างนั้นเหรอ
誰か手を貸してくれ。
อยู่นี่เองอย่างนั้นเหรอฮะอยู่นี่เองอย่างนั้นเหรอแป๊บเดียวเท่านั้น ไป เพื่อน โอ้ยมันติดบ้านติดเมืองอย่างวะเลือดท่วมเต็มตัวเลย
ここからはお前らを援護する。
แล้วกินอยู่ใกล้ๆครับ มา โอ้ยโอ้โหมาลอยมาจากไหนวะเนี่ยอ๋อเอเลนนี่หว่า <laughs> นึกว่าลอยมาจากไหน
しっかりして。
เอเลนเมื่อกี้เห็นโจมตีอ่ะมันไม่มีสติได้ไงวะ
あなたはあの岩で穴を塞ぐんでしょ。
เหมือนเอเลนก็ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่นะครับกระทืบมันต่อยสวยต่อยใครวะเนี่ยต่อยพวกเราต่อยก้อนหิน
まずい。
กระทืบก้อนหินมันเร็ว
エレンの周りに巨人が
ไอตัวนั้นกูเอาเองอ้าว
群がってくる連中を倒すぞ。
ไม่ได้เหรออ้าวแม่งทำไมมันโกรธหรือเปล่ามันโกรธเราหรือเปล่า
何をしているんだ、
อ้าว
エレン。
อย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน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 
ミカサ、
มาแล้วมาแล้วเอเลนต่อยมันนี่ขามันจัดการขามัน
その巨人にはエレンの意志が反映されてない。
ขาแตกขาแตกขาแตก ขาแตก
作戦は失敗した。
หัวมันเลยก็ได้
このままじゃ全滅する。
กูเอง มา กูเองก็ได้ โกรธยะยะ โอ้ยแม่งเอ้ยจับกู บังอาจมาก คิดจะฟันตูดแม่งเลย คิดจ้องจะจับฉันเหรออย่านะอย่า ขามันขาดแล้วขามันขาดอุ้ยแม่งหลุดว่ะ เอาเลยแม่งเลยเอาเลยแล้วกัน ย่าโอ้ยไม่เป็นไรเลยว่ะ เอเลนอยู่ไหนวะเนี่ยมันมองเรามันโกรธอยู่อะโกรธอยู่อย่า อย่าโอ้ยอุ้ยเจ็บอามิน จัดการที่
イエーガーのやつ、
สวยทีเดียว
私たちにも攻撃を。
มันก็ตายอยู่แล้วมันไม่ตายตายยากทีวะตายยากจังวะ แล้วทำไมต้องเป็นกูคนเดียวอีกแล้วเนี่ย แก๊สก็หมดโอ้ย เอเลนสู้อยู่นี่ไง มา แก๊สจะหมดแล้วโอ้ยแก๊สหมดอะงานเข้าแล้วอันนี้คืองานเข้าของจริงแล้วว่ะแล้วก็เลือดด้วยเลือดกูด้วยเลือดด้วยเร็วเติมเติมเติมแก๊สหมดแก๊สหมดแก๊สหมด เติมแก๊สเติมแก๊สต้องการเติมแก๊สโอ้โห ไอตัวแม่งเอ้ยจะเติมแก๊สแม่งก็มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยทำไงดีวะ ช่างแม่งแล้วกันครับเติมเขาเรียกว่าเติมต่อหน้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 า จัดการมันหน่อยจัดการมันหน่อยไม่ไหวแล้วต้องไปช่วยเอเลนแล้วว่ะ เติมต่อหน้าไปแล้ว มา คิดว่า ทำเอเลนกูเหรอฮะนี่ไงมีแก๊สแล้วคึกเขาเรียกว่ามีแก๊สเติมแก๊สแล้วคึกอยู่ไหน อยู่นู่นครับ แม่งเลงอย่างนี้แหละไปเลยเพื่อน เอาไว้ใครเหยียบหัวกูเมื่อกี้เฮ้ยกดกูเฉย ทำไมต้องเป็นกูวะเฮ้ยเอา โอ้โหหมุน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 เอาเลยจัดการทำเพื่อนเราทำชั้นเป็นทำชั้นอีกทีนึง โอ้ยเจ็บเจ็บกินเลือดก่อนกินเลือดก่อนวิ่งทะเลถลายอะไรวะเนี่ย วิ่งทะเลอะไรถลายอะไรฮะ มาดิครับ เต็มเลยตรงนั้น ตรงนั้นเต็มเลย โอ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งครับ เล็งคอมันก่อนเลย โอเค ใช้ท่าธรรมดาบ้างแล้วกันครับ ฟันคอ โอเค ตรงนี้ไงกูเพิ่มเสบียงก่อนเลย ไม่ไหว อันนี้เอเลนครับ เอ้ยมันเหมือนเห็นเราอะมันเห็นเราอะถ้าเราส่องนานๆนี่มันจะเห็นใช่ไหมเนี่ย วิ่งไปไหนของมันวะเนี่ยจัดการมันเลย ไป ช่วยเอเลน ช่วยเอเลน มา เลี้ยวเลี้ยวเกี้ยวคดแล้ววิ่งเข้าไป ไม่เป็นไรวะ ไม่เป็นไรวะ ไม่เป็นไรวะเอาไงดีวะเติมแก๊สก่อน เติมแก๊สก่อนเติมแก๊สก่อนเฮ้ยอย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะมันตัวแดงอีกแล้วว่ะโดนจับจ้องอีกแล้ว เอาติดกำแพงอีกกู ทำไมต้องจับจ้องแต่เราอะเอ้ย ไม่โดนนะเดพลาดนะเดอย่างนี้เขาเรียกว่าพลาด อย่างนี้เขาเรียกว่าพลาดโอ้โหแม่งสะบัดออกได้ว่ะ มายังไงอะยังไงอะเอามือปกป้องเอามือปกป้องก็ไม่พ้นป่ะ มือปกป้องเอาดิสู้อะสู้ โอ๊ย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 สู้อะบอกเลยว่าสู้สู้อะ ไม่ต้องมีของโกงๆครับอย่าไปโกงมันเกมเนี่ย
エレンの周りの巨人は
เปลี่ยนดาบก่อน
なんとか一通り討伐できた。
เอเลนช่วยเราตลอด แต่มันรู้เหรอวะว่าเป็นพวกเราอะ นี่ไงรู้ก็บ้าแล้ว โอ้โหนี่ไงโอ้โหเขาเรียกว่าไต่หน้า
エレン、
เอเลนเธอจำฉันไม่ได้เลยเหรอ
私がわからないの。
ระวังออกมาโอ้แม่งต่อยหน้าตัวเอง โอ้ยเอเลนลูก โดนหมัดตัวเองสลบก็ได้นะ โอ้แต่มันยังจำอะไรไม่ได้เลยครับเอเลนยังไม่มีสติเลยครับที่จะแบบ จำได้ครับ
僕がエレンをここから出す。
เอเลนแม่งต่อยหน้าตัวเอง
ミカサたちはここを巨人から守ってくれ。
<laughs> สรุปมันจะต่อยมิกาสะปะวะ จะต่อยมิกาสะใช่ไหม โอ้ยรอบนี้ได้เล่นเยอะมากเลยอย่าให้มันมาทำอะไรเอเลนครับตอนนี้เอเลนต่อยหน้าตัวเองสลบไปแล้ว
後方の巨人をやる。三度と俺で前の2 体をやる。
สลบไปแล้วโอ้ยทำไมมันส่องนานไม่ได้วะ
イエーガーを無防備な状態のまま置いてはいけない。
ส่องนานแล้วแม่งก็วิ่งเข้ามาเลยอ่ะไอ้พวกนี้สงสัยจะต้อง
こいつのために今回数百人は死んでる。
ไม่เล่นแนวส่องเลยครับ
まだ続けるなんて
อย่าไปเล่นแนวส่องกับมัน
本気なの。
なら教えてくれ。
โอเค ฟันคอมัน
人間性を保ったまま
ไม่ได้หรอกไม่ได้แดก
人を知らせずに
ไม่ได้แดก
どうやって巨人に勝つ。
นอนแบบนั้นไปแหละนอนแบบนั้นไปมันไม่ได้แดกอะไรอะไรนี่ไงล่ะเอ้ยตัวนี้มาตัวนี้โหด พี่โหดมา
なら俺たちは
ตัดขามันตัดขา
人間兵器とやらに
ขามัน
命を投げ打って。
เอาด้วยเอาด้วยคนเรียบร้อยเหลือหัวแล้วทีนี้ เหลือหัวตากูเลยอันนี้ต้องโชว์ skill พระเอกเอ้ยไม่เป็นไรวะ ตัวนี้แม่งถึกนี่ครับ มาอีกรอบ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็อีกรอบหนึ่งไอ้ตัวนั้นมันไปหาเอเลนแล้วเติมแก๊สด่วนเลยเติมแก๊สด่วนเลยเอ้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 ยอย่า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 ทำเอเลนอย่าทำอย่าทำเพื่อนกูนะเว้ยเอาไอ้ตัวนี้ก็ดี <laughs> ไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อนแล้วเนี่ยแม่งเยอะเหลือเกิน โอ้ยเพื่อนไปแม่งให้หมดเลยไปหมดทุกคนเลย
アルミ、
เออ
無茶はやめて。
เอาไอ้ตัวนี้ก่อนได้ไหมเนี่ยตัวนี้แม่งก็ไอ้นี่แล้วครับฟื้นแล้ว
今自分にできることをやるんだ。
เอาทั้งตัวนี้มันตายไปก่อน
ミカサが行けば助かる命があるだろう。
เอเลนกู เอเลนกู เออเรียบร้อยทีนี้ไปที่หัว ทีนี้ไปที่หัวเร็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 วสวย คนเดียวเลยก็ได้มา เพื่อนกูไม่ช่วยกันแล้วต้องเป็นกูแล้วล่ะมีดก็ทู่แล้วมีดก็ทู่หมดแล้วไม่เป็นไรใช้แม่งทู่ๆนี่แหละ ใช้แม่งทู่ๆนี่แหละโอ้ย แก๊สก็จะหมดแล้วครับ งานเข้าจริงๆรอบนี้ไม่ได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 ้ต้องเล็งที่ขา รอบนี้ต้องเล็งที่ขา เอเลนกูจะตายห่าอยู่แล้ว เล็งขามาเร็ว เอาเลย
当たりました。
ทีนี้กูหัวเอง เอาขายังไม่เสร็จอีกเหรอ เฮ้ยขาเสร็จแล้วนี่ไง โหยากว่ะ กว่าจะเล็งเสร็จครับแม่งเล็งยากแล้วแม่งยืนใกล้กันแบบนี้ โอเค เอาหัวไม่ได้เอาขาเร็วนิดเดียวตัวนี้เอาให้มันตายไปทีละตัวไม่ต้องมาลูบหัวเอเลนโอเค ทีนี้เอาตัวนี้ทีละตัวตึงไปทีละตัว มาเหนื่อยเหนื่อยมาก บอกเลยว่าเหนื่อยมากเอาขามาเร็ว เร็วโอเคต่อไปที่หัว เล็งที่หัวมัน เร็วทุกคนเอาลุมเลยลุมลุมเออลุมลุมลุม เน้นลุมเว้ยเน้นลุมเว้ยเน้นลุมเว้ยที่ แก๊สจะหมดแล้ววะแก๊สจะหมดจริงๆแล้ววะ ต้องอย่าใช้แล้ววะเครื่องสุดท้ายเนี่ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วต้องเอาขา ต้องเอาขาอย่าลูบหัวเอเลนเอออีกที อีกที สวยไปที่หัว ไม่มีแก๊สก็จะสวย เออ โอ้ยกูละเหนื่อย กูละเหนื่อยกูวิ่งมาเติมแก๊สก่อนเลย
ミカサたちはうまくやってくれたようだ。
เติมแก๊สหน่อย
あとは僕が。
แก๊สหมดครับไม่เหลือแล้ว
後頭部からうなじにかけて
จุดอ่อนของไททัน
縦1メートル
คือ1 เมตร 10เซน
横10 センチ。
จากท้ายทอย
大丈夫。
มันโอเค
真ん中さえ良ければ死にはしない。
เขาจะรอดถ้าฉันไม่ทิ่มเขา ให้โดนตรงกลาง
もうちょっと
มันจะเจ็บแค่นิดเดียว
痛いだけだ。アルミン！
อาเมน เอเลนได้ยินฉันไหม ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ช่วย
お母さんの敵は
นายเป็นอะไรของนายแม่นายตายเหรอ
それに
แล้วก็อีกอย่าง
僕たちはいつか
พวกเราจะออกไปดูโลกภายนอกด้วยกันไม่ใช่หรือไง บอกฉันทีเอเลน นายรู้ไหม
壁から一歩出ればそこは地獄の世界なのに。
ว่าข้างนอกกำแพงมันมีอะไรรอเราอยู่ นอกกำแพงนั้นมีนรกยังไงล่ะ
どうしてエレンは外の世界に行きたいと思ったの？
แล้วทำไมนายถึงอยากออกไปดูโลกภายนอกจังล่ะ
どうしてだって、
ทำไมเหรอ
そんなの
ฉันจะบอกให้ว่าทำไม
決まってんだろ。俺が
ก็เพราะว่า
この世に生まれたからだ。
ฉันเกิดมาในโลกใบนี้ยังไงล่ะ ก็ประมาณว่ากูสาเกิดมาในโลกตั้งกว้างใหญ่ทำไมมึงให้ขอบเขตกูแค่นี้อะไรแบบนี้ก็อยากไปท่องโลกบ้างนะครับ โอ้ยจบไปครับเอเลนน่าจะกลับมามีสติได้แล้วนะรู้สึกว่าเอเลนไม่มีสติเลยครับตอนสู้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครขนาดแฟนตัวเองนี่ยังต่อยปิวเลย <laughs> นะครับพิกษาโดนต่อยปิวเลยนะครับเอาล่ะโอเคสำหรับ part นี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับผิดพลาดอะไรประการใดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไปติดตามชมตอนที่8ต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ